บ่อขยะที่มีขยะมูลฝอยมากกว่า หนึ่งแสนตันในอำเภอไชโยจังหวัดอ่างทองมีความเคลื่อนไหวแล้วนะคะหลังจากที่ชาวบ้านทนกับกลิ่นเหม็นมานานหลายสิบปีจริงๆก่อนหน้านี้ก็มีหลายหน่วยงานพยายามจะเข้าไปแก้ปัญหาค่ะอย่างอบต.เทวราชเองก็มีการติดป้ายประกาศห้ามรถบรรทุกขยะเข้าไปทิ้งขยะในพื้นที่ของตำบลเทวราชแต่ปรากฏว่าก็ยังมีผู้ฝ่าฝืนนะคะจนนำมาสู่การแจ้งความดำเนินคดีกับคนขับรถขยะจำนวน สามสิบเก้า แห่งหนึ่งในนั้นมีเจ้าของบ่ออยู่ด้วยก็คือเทศบาลเมืองอ่างทองค่ะและเหตุที่ต้องแจ้งความก็เพราะว่านายกอบต.เทวราชเขาเชื่อมั่นนะคะว่าบ่อขยะแห่งนี้เป็นบ่อที่มีการทำ เอ็ม โอ ยู ไม่ชอบด้วยกฎหมายแม้ก่อนหน้านี้ทางผู้ว่าราชการจังหวัดอ่างทองจะออกมายืนยันหลายครั้งว่าบ่อแห่งนี้ถูกต้องตามกฎหมายจริงๆแต่หากอีกมุมหนึ่งความต้องการของชาวบ้านจากการสำรวจร้อยละเก้าสิบส่วนใหญ่อยากให้ปิดบ่อแต่หากพูดไปแล้วก็เหมือนจะง่ายแต่ขั้นตอนจริงๆอาจจะค่อนข้างยากค่ะเพราะว่าขยะมูลฝอยในจังหวัดอ่างทองก็ยังไม่มีบ่อแห่งใหม่ที่จะรองรับปริมาณขยะทั่วทั้งจังหวัดได้ และท้ายสุดแล้วเจ้าของบ่อเองค่ะก็ต้องหาทางออกโดยการว่าจ้างบริษัทเอกชนเข้ามาขนขยะเพื่อไปกำจัดที่จังหวัดสระบุรีนะคะโดยตั้งเป้าจะขนย้ายเฉลี่ยวันละสามร้อยตันและให้คำมั่นสัญญาว่าหกเดือนนับจากนี้ปริมาณขยะภายในบ่อจะทยอยลดลงเรื่อยๆหลังจากนั้นค่ะขยะที่เข้ามาทิ้งในทุกๆวันจะเข้าสู่กระบวนการฝังกลบเป็นขั้นตอนต่อไปส่วนความต้องการของชาวบ้านจะปิดหรือไม่ปิดบ่อก็ต้องขึ้นอยู่กับการพิจารณาของกระทรวงมหาดไทยค่ะ